ที่นี่เลยครับเพื่อนๆครับผมแนะนำให้เข้ามาครับข้างในสวยมาก เดี๋ยวยังไงก็ เอ่อเข้าที่นี่ก็สำรวมหน่อยเดี๋ยวผมจะถอดหมวกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับที่นี่สวยจริงๆรับรองไปครับ เที่ยวภูเก็ตครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ก็ ฝนตกนะฮะ ก็ ขออนุญาตถ่ายในรถก่อนกันแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ฝนฟ้าแล้วก็บรรยากาศไม่เป็นใจครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะวัดฉลองนะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือวัด ชัยธารารามแน่ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องไหมแต่ว่าน่าจะ ไม่ผิดพลาดครับผมวัดฉลองที่ภูเก็ตครับผม ก็ เดี๋ยว ตามเข้าไปดูกันว่า ในคลิปมีอะไรกันบ้างนะฮะนี่ครับเพื่อนๆดู วันนี้ฝนตกหนักมากนี่ เปิดตัวด้วย การถ่ายในรถก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ฮะ ฝนตกหนักมากภูเก็ต นะครับก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันครับเพื่อนๆครับผม อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ต้อง เอ่อขอไปเพื่อนๆนะครับที่คลิปไม่ได้ต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ มีโอกาส ได้ทำอีกแล้วก็คือเวลาว่างนะครับเพื่อนๆครับก็เลย มีโอกาสได้ทำคลิปอีกครั้งก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าวันนี้ผมจะพาไปไหนฮะเพื่อนๆดูด้านหลังเนี่ย นะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจครับพอดีผมมาเที่ยวภูเก็ตนะก็เลย มา ทำคลิปที่ภูเก็ตสักหน่อยนะครับ วัดชัยธารารามครับ หรือวัดฉลองนั่นเองครับเพื่อนๆครับก็เป็นชื่อที่ เรียกง่ายๆของ พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลองนะฮะก็ ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณแปดกิโลเมตรครับก็ไม่ไกลไม่ไกลมากครับเพื่อนๆครับผมก็การเดินทางก็แสนสะดวกครับ บริเวณบรรยากาศหลังจากฝนตกนะครับเพื่อนๆครับก็ชุ่มชื่น นี่ฮะก็บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับก็เดี๋ยว ยังไม่ค่อยมีผู้คนนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมจะถ่ายบรรยากาศด้านหน้าให้เพื่อนๆดูครับผมครับผมก่อนที่เราจะ เข้าไป ไหว้ไปถ่ายบรรยากาศข้างในกันนะครับผม มีผู้คนเยอะพอสมควรครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวเราไป ไหว้หลวงพ่อแช่มกันครับนี่ฮะก็บรรยากาศภายในโบสถ์นะครับ กว้างขวางใหญ่โตครับผม เซียมซีสักหน่อยครับเพื่อนๆครับผม ตรงรูปจำลองเนี่ยครับก็ นอกจากจะมีหลวงพ่อแช่มแล้วนะครับก็จะมีหลวงพ่อช่วงครับ แล้วก็หลวงพ่อเกลื้อมด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมครับก็หลวงพ่อทั้งสามท่านนี่แหละครับเพื่อนๆครับก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการปรุงยาสมุนไพรรักษาโรคครับ เป็นที่เลื่องลือของพี่น้องชาวภูเก็ตครับผม วัดฉลองเนี่ยครับก็คือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของ ภูเก็ตนะครับ ก็เป็นที่ รู้จักกันมาอย่างยาวนานครับผมใครมาเที่ยวภูเก็ตครับก็แนะนำครับว่าจะต้องมานมัสการหลวงพ่อแช่มครับผมที่วัดฉลองก่อนครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลครับก่อนเดินทางไปเที่ยว ที่อื่นๆนะครับ มีไกด์พาทัวร์นักท่องเที่ยวต่างชาติมาครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ฮะก็จะอยู่หลัง องค์พระเกจินะครับที่เราได้ชมกันเมื่อกี้ครับสามองค์นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อแช่มครับผม ก็ที่นี่ครับเพื่อนๆครับ วัด ฉลองก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจครับอยู่หลัง อยู่หลังโบสถ์เลยครับเพื่อนๆก็ตรงนี้ฮะก็คือ กุฏิจำลองหลวงพ่อแช่มนะครับนะข้างในฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับผมเพื่อนๆ กุฏิจำลองหลวงพ่อแช่มครับก็เป็นเรือนไม้ทรงไทยยกพื้นสูงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูบรรยากาศข้างในกันครับผมไปครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำเลยครับเพื่อนๆครับก็ นี่ฮะจุดนี้ต้องสำรวมหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ โดยโดยรอบ ของ สถานที่ให้ดูครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป สักการะหลวงพ่อแช่มก่อนครับ จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลองนะครับที่จำลองได้เหมือนเสมือนจริงมากครับเพื่อนๆนี่แหละครับ ลองสังเกตหลวงพ่อแช่มดูครับก็ ให้รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้เลยครับผมนี่ครับ บรรยากาศภายในก็จะเงียบสงบเย็นสบายครับที่จริงข้างๆผมเนี่ยฮะ มี คุณพี่ท่านหนึ่งครับแกก็นั่งสมาธิอยู่ครับผม นี่ฮะ ข้างๆครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับเกรงว่าจะรบกวน นะฮะ นี่ครับเหมาะแก่การมันทำสมาธิมากครับเพื่อนๆ จะมีเกจิทั้งสามท่านเลยนะครับที่อยู่ ที่กุฏิจำลองเนี่ยครับ ทั้งหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วงแล้วก็หลวงพ่อเกลื้อมด้วยนะครับผม ก็ออกมาภายนอกบริเวณกุฏิจำลองนะครับเพื่อนๆครับก็มีนกยูงครับตรงจุดนี้ นี่ฮะก็บรรยากาศ สบายๆในวันฝนพรำครับนี่ฮะคราวนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศ บริเวณรอบๆให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เสียดายมากครับเพื่อนๆเสียดายมากครับก็คลิปนี้ ผม ติดฝน ตกหนักด้วยครับผมมันทำให้ได้ ให้การเก็บบรรยากาศโดยรอบวัดไม่เต็มที่ครับครั้งหน้าผมจะมาแก้ตัวในการถ่ายคลิปให้เต็มบรรยากาศให้ครับเพื่อนๆครับผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ